ผมเล่นไปสามใบโอ้โหมันเจิดมากจัดออกมาสวยทุกคันพี่อ่าพวกเราสนุกสนานกับงานเต็มที่ครับถึงแม้เหือจะออก มีเยอะเยอะเยอะนี่ก็ จี เค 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 นะพี่ก้าวใครอยากได้รถทุกรูปแบบที่นี่มีให้ครบรับรู้และใส่ใจในการทำงานทุกขั้นตอนก็คือเรา อันนี้เชฟพี่ของหายากสีดำไม่สองหมื่นกิโลหอมมาก กินไม้ยังอยู่เลยเนี่ยดูไม้ได้สองหมื่นกิโลเจ้าของเดียวนี่ของแท้นะครับเจ้าของเดียว นะฮะ ตอนนี้เก็บเรื่องของแก็บ เมื่อเช้าผมติงไปแก็บต้องสนิทแต่รถหน้าเดิม ฝาโปร่งเดิมหมดแต่แก็บตรงเนี้ยชอบอ้าของเชฟบอกเฮ้ยคุณไปเก็บหน่อยนะครับ จัดให้ครับ แล้วนี่ก็ทีมงานของเรากำลังผลิตเร่งผลิตรถให้ลูกค้า อ่าพวกเราสนุกสนานกับงานเต็มที่ครับถึงแม้เหือจะออก กินยางกันไปอ่าโอเคอันนี้เปลี่ยนยางใช่ไหมครับ คันไหนครับพี่ อ๋อโอเคครับอันนี้ช่างภาพถ่ายรูปนะครับ ไปกันต่อครับพี่ ไปกันต่อกันต่อพี่รถเยอะจริงพี่อยากได้แบบไหนจัดให้ แต่ จี เค ไม่ต้องถามนะพี่มีเยอะ มีเยอะเยอะเยอะนี่ก็ จี เค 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 อันนี้เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลย มันด่าง พาดูเลยครับมันด่าง เนี่ยที่ครอบ ด่างคิวเช็คเปลี่ยนใหม่หมดที่นี่ นะครับเปลี่ยนให้เลยครอบกระจกครับมันจะเป็นสีแล้วทำสีกับซื้อใหม่ซื้อใหม่ถูกกว่า อันนี้แบร์ไตบอกตรงฉะนั้นเลยซื้อมาเปลี่ยนมันเป็นครอบไงครอบปุ๊บก็เป็นใหม่แล้วเนี่ยครอบแบบนี้ครับโมนก็ตัวหนึ่งไม่กี่บาทครับอย่างเงี้ยมันไม่ด่างก็ไม่เปลี่ยนถ้าด่างก็เปลี่ยนแล้วก็อย่างเงี้ยไม่ไปทำสีซื้อใหม่ถูกกว่า นะครับซื้อใหม่ถูกกว่า นะครับเราก็ซื้อมาเปลี่ยนเลย ซื้อรถที่นี่สบายใจได้พี่ชัดเจนชัดเจนชัดเจน ขับรถไม่ปิดฝาโปร่งมองเห็นทางเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ติดฟิล์มอยู่ อ่าคันนี้ครับห้าประตู เอฟ เค ห้าประตู ไม่น้อยลูกค้าขอยางใหม่ เขากำลังจัดให้อยู่ใช่ไหม พี่อันนี้รอยางใช่ไหม รอล้อด้วยใช่ไหมอ๋อแม็กยางยังไม่มาส่งหมดหมดหมดใช่ไหมพี่ ใช้กันเยอะนะพี่ <laughs> นี่ฮะในกลุ่มของรถเราสต็อกก็มีให้พี่เลือกมากมายหลากหลาย นะครับนี่รถเวลาเราไปโหลดมาแล้วเนี่ยเรายังไม่ใส่ล้อเดี๋ยวเราจะต้องมาเช็คเองนะครับ ในกลุ่มโหลดมาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวพอใส่ล้อไปจะพอดีเลยเพราะระยะมันมาถึงแล้วห้าสิบอะครับจะสวยเลยนะครับ ราคาถูกด้วยนี่คราวนี้เมื่อกี้บอกแล้วแปลงหน้ามา แต่แปลงหน้าได้เข้ารูปเพราะว่าแปลงอย่างคนตั้งใจแปลงแปลงอย่างคนที่แปลงทั้งหมดไม่ได้แปลงแบบครึ่งๆกลางๆแบบขี้เหนียวนี่คือแปลงหน้าก็คือเปลี่ยนแก้มเปลี่ยนฝากระโปรงเปลี่ยนชุดไฟหน้าเปลี่ยนหมดเลยเฉพาะชุดแปลงหน้าเนี่ยครับพี่ต้องมีหกหมื่น แปลงหน้าเนี่ยต้องมีหกหมื่นคาร์บอนนี่อีกนะพี่ ต้องมีอีกแต่วันนี้ลูกค้าซื้อรถคันนี้จบร้อยเดียว ฮะ ของตั้งเยอะแยะจบร้อยเดียวบ้าเปล่า จริงครับ เนี่ยร้อยเดียวใจด้วยครับใครได้อะไรต่างๆนะครับดีใจด้วยเลยนะครับ นะฮะคุณทรายโทรมาคุณทรายเจ๊ทรายอาณาจักรรถมือสองโทรมาไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องรีบทำคลิปก่อนเดี๋ยวเจ๊ทรายมาทำอันนี้สวยนะครับจัดได้แบบนี้เรามีให้ นะพี่ก้าวใครอยากได้รถทุกรูปแบบที่นี่มีให้ครบ และที่สำคัญจบแน่นอนที่นี่รถดีมีคุณภาพนะครับ กินอร่อยแน่นอน เมามันกับความสุขนี่คือเราและไม่เคยหยุดนิ่งกับการทำงานก็คือเราและที่สำคัญรับรู้และใส่ใจในการทำงานทุกขั้นตอนก็คือเรา เพราะพวกเราคือครอบครัวตี๋ร้อยเดียวเนี่ยฮะเดินผ่านการเห็น process การทำงานทุกคนขับเคลื่อนตลอดวันนี้ท่านอยู่ในสิ่งที่ขับเคลื่อนตลอดท่านคงหยุดนิ่งไม่ได้แน่นอนและถ้าท่านมีโอกาสเข้ามาในโรงงานเราท่านจะเชื่อและเห็นเหมือนดังภาพที่ท่านเห็นว่ามันคือการหมุนเวียนของวัฏจักรรถที่เข้ามาแล้วก็ออกไป แต่การออกไปคือการออกไปของรถที่ดีและมีคุณภาพที่สำคัญวันนี้ยินดีกับทุกท่านที่ได้เข้ามาเป็นโอกาสนะครับยินดีกับทุกท่านที่ได้ให้เราบริการและได้รถดีจากพวกเราครอบครัวตี๋ร้อยเดียวไปใช้วันนี้นี่คือบรรยากาศโรงงานให้ท่านเห็นมากมายรถหลากหลายจะเป็นแคปยีราฟแคะพี่จัดมายังไงก็สวยเพราะทำด้วยใจให้พี่เห็นนี่ฮะ รถกำลังจะผลิตตรวจขายจัดมายังไงก็สวยเห็นไหมล้อทรงมันได้ทั้งหมดอารมณ์มันได้เพราะจอนจัดไปเนี่ยผมเล่นไปสามใบโอ้โหมันเจิดมากจัดออกมาสวยทุกคันพี่บันเทิงแน่นอนนะครับอยากได้รถดีทักมาเลยครับรถดีมีคุณภาพตี๋ร้อยเดียวและน้องๆพร้อมดูแลให้ท่าน อาชีพอะไรก็ได้ขอเพียงไม่ติดเครดิตตี๋จัดการให้ครับ